สวัสดีครับมาพบกับ หกสิบ เค นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่น บาท อุปกรณ์ได้ใบมีดด้านหน้าบวกผานนะครับ ตรวจเช็ค เก็บสีเก็บสนิม เรียบร้อย พร้อมใช้งานพร้อมส่งมอบ สองแสนสองหมื่น บาท เท่านั้นครับพี่น้อง มีผานพวนมีมาให้นะครับ มีการ์ดป้องกันนะครับ ส่วนหน้าให้ด้วยนะครับ แผงฟิวเช็ค ระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ปั๊มดีเซลเช็ค เรียบร้อยเพลาหน้าเช็ค ไม่มีรอยรั่วซึมใด ๆ เลยนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งมอบครับให้กับทางคนที่สนใจตัวรถ หกสิบ เค ยูโรของเราเลย สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ผานเต็มๆนะครับ ผานตราช้างของเรานี่เองนะครับผมพร้อมส่งมอบให้กับพี่น้องนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมเก็บสีเรียบร้อยให้กับพี่น้องเต็มๆนะครับ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง สนใจติดต่อเข้ามากับชาบ้านดอน ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด ครับพี่น้อง